เออสลับให้ที่ดอกสลับให้ เอาในโอกาสนี้ก็ขอ อนุญาตหน่อยแม่ทุกโลกโลกโลกสามสิบโลกหนาแก่ แต่ว่าถามอยู่แต่ว่าเป็นผู้มุ่ง เออแต่ว่ากับที่นี่อยู่ดอก
โอ้ได้การเลย
นี่แล้วมาบอกหลอกมาบอกหลอกผมเลย จำว่าไหนเพราะว่ามันหลายขนาดเนาะ โอ้ยังไงนักเรียนตอนบอกคุณครู เออพระพุทธเจ้านักเรียนเป็นตีนะครับขอเรียนเชิญ
ตกยังสงสัยอยู่สมัครไหม
ขอไว้สามตัวบอก
แต่ว่าคันตกลงนี่เหยียบดินแปลว่าเฝ้า
เออขอไว้สองไอ้สองตัวเนาะเออสองตัว
หากเสีย
มาขอเรียนเชิญคณะสารพัดยักษ์จาก โรงเรียนบ้านสองคอนนะครับได้ มาแข่งขันสารพัดให้พี่น้อง
จับจับจับเขาบอกว่าจับแล้ว
ให้พี่แม่พี่น้องจาก
จับเวลา
ที่นั่นผู้ที่ผู้อื่นนะครับนอกจากอำเภอเป็นอันนี้
อย่าสิว่าคันมาเหยียบพี่จังกันเอา
บอกแม่ว่อนอะไรเนี่ย ต้องรอให้เต็มที่ต้องรอให้ถูกนะครับ
เอาจะขึ้นรถคันขึ้นว่าได้ก็คือเฝ้าไปโลด
มาเห็นมาขอเชิญครับขอเชิญ
นี่อย่าง
เออ
แข่งขันขาถกเทกครับ
ส่งเป็นเท้า
นะฮะกำลังเริ่มรับสมัคร
แล้วก็ บัตรข้อ
ผู้เขาแข่งขันนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยบัตร
ไปกลับ นะฮะไปกลับ
ที่สวัสดิ์ที่จะมาสมัครผู้ชายอยู่
ระยะทาง ประมาณห้าหกเมตรนี่แหละนะครับ
โอ้ยมีแต่ผู้
แม่นบ่ระยะทางประมาณนี้บ่
ตาหัก โอ้ยไผ่คน
ประมาณสิบเมตรบ่ ไปกลับแม่นบ่
ที่เรา
ไปกลับอ่าไปกลับไปกลับประมาณสิบเมตรอ่าไปกลับยี่สิบเมตรนะครับ
ที่นักเรียนบอก
คันผู้ใดคันผู้ใดตกนี่คันผู้ใดล้มจากนี่ไปนี่ถือว่า
โอ้โหปกครอง
เจ้าสิคืน
ถือว่าเฝ้านะครับ
อย่างงู
เฝ้า
เดี๋ยวเจ้าตกลงนี่ก็แปลว่าเฝ้าเร็ว
ตกใจกันเลย ถึงว่า
อ่า
เข้าใจวะ
ดังหลังให้นะครับ
ไม่เอาไม่เอา
เออเอา
เอานี่
เอามันช่วยยาก
เริ่มจุดแรกเลย
เพราะว่าตามระเบียบเพิ่งบอกว่าไม่
เอา
เริ่มจุดแรกเลยนี่
น้อยกว่าไม่น้อยกว่าเจ็ดคนนี่
กติกา
ถ้าก้าวออกมา
ก็ เป็นดีมากเลย
ล้มแล้วก็คือล้มจะขีด
เยี่ยม ยังไม่อีกยังไม่
อยาก <laughs>
เด็กตั้งสามยัง
นี่ย่างเป็นแล้วนี่
อันผู้ยางบ่เปลี่ยนนี่สิ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีอย่างหนึ่งเด้อ
ครับแล้ว มีแต่ผู้
ท่าน
นี่ครับประมาณสิบเมตรนะฮะไปกลับ ไปกลับแล้วก็ ผู้ใดไว้ผู้นั้นชนะนะครับ อันนี้คือกติกา ผู้ใดขึ้นแล้วตกถือว่า อ่า เฝ้านะครับแพ้เฝ้า เอ้ย โอ้ เอ้ย
ยักเก้าเงี้ยวยักเก้าเงี้ยว
ไปไปไป ไปไปอย่าเซ อย่าเซ ออกมา เอา เอา เอา
บ่ตกแก๊กเถื่อ
ลองเบิง ขี่ขาโถกเถก
ว่ามันสิเบิดไปแล้วเอ๊ะ
<laughs>
ก็ว่าเบิดไปแล้วมันเสียงเนี่ยเบิดเสียงก็บ่มีอื่น
โอ้ขี่ดีไว้ขาโถกเถกขานี่
เพราะว่าประเภทนี้ แถวอีสานเฮาเขาที่ไม่เรียนแถวสืบสานแต่ก็ค่อยกันเฮ็ดจังซี่แหละ
เออ เออ
อ่าเขาแถวเออเขาแถว
ทำบุญทำบุญ
ผมก็เห็นผมก็เห็น
เอาละสมัครไหมสมัครไหมเออ
ถ่ายรูปไปไปแน่จังถ่ายรูปไปนี่บ่มีหยังเนี่ยเพิ่นสิไปลงวารสารของเทศบาลนี่นี่เพิ่นประชาสัมพันธ์ของเทศบาล
โอ้เงินสมัครได้หลายเติมตัวนี้ โอ้ย <laughs>
เออ
วายอะไร
เออ ยูทูบ อ่ะ ไปอีกไหมไปอีกไหม
ซ้อมนะครับเนี่ยซ้อมนะเนี่ยนะ
ผมก็ผมอยากถ่ายรูปดี
โอ้โอ้
อ่า
<laughs>
เฮ็ดไป เอาสร้างคนให้แบบ
แลนครับแลนนี่แลนโชว์เลยครับท่านพยาบาลครับ
ดี
โชว์เลยโชว์เลยโอ้ <laughs> เอาจับเวลานะครับเด้อ
แต่เอาเก้าอี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไปนั่งเก้าอี้
เอ้ย เอ้ย เอ้ยห้ามลงเอ้ย
แต่สถานที่
เอ้ย
อย่าลืมนะครับใครมีความสามารถในการ
เอ้ย เอ้ยหัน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 
กับคุณสง่าอบตสง่าได้
โอ้
อบตสง่าได้
สุดยอดแล้ว โอ้
จับเวลา
เท่าไรเวลาเท่าไร
จับเวลา
สิบเก้า จุดแปดห้า
เออใส่เวลาหน่อยสิ
สิบเก้าจุดแปดห้าโอ้ยจุดห้าแปด
มาแล้วสอง